หนังสือที่อยากพูดถึงวันนี้ก็คือเล่มนี้ หยุดเลี้ยงลิงในสมองคุณ เล่มเนี้ยเขาจะพูดถึงสมองลิง ซึ่งก็คือเอางี้ ก็คือเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคืออันตรายคือภัยคุกคาม แล้วก็ทำให้เกิดภาวะสู้หรือหนี หรือว่า fight or flight อะคือภาวะที่สมองลิงอะควบคุมร่างกายเราอีกทีหนึ่งแล้วจริงๆอะไอภาวะสู้หรือหนีเนี่ยมันมีประโยชน์เมื่อสมัยก่อนก็คือแบบเวลาเราเจอสัตว์ร้ายในป่าสัตว์ใหญ่อย่างงี้ใช่ปะคือเราก็ต้องเลือกว่าจะสู้สุดเลยหรือว่าเราจะหนีเพื่อเอาตัวรอด ทีเนี้ยยุคสมัยทุกวันเนี้ยเราไม่ได้อยู่ในป่าเราไม่ได้ล่าสัตว์แล้ว ดังนั้นภัยคุกคามอ่ะมันไม่ใช่ภัยคุกคามที่ถึงแก่ชีวิต แต่อาการพวกนี้มันจะมากับความกดดันความกังวลที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันที่มันไม่ได้อันตรายถึงชีวิต แต่ว่าสมองลิงอ่ะเข้าใจว่ามันอันตรายถึงชีวิต ก็จะทำให้เรารู้สึกขี้กังวลวิตกกังวลอะไรเงี้ยประเด็นที่น่าสนใจสำหรับเรานะคือว่าการที่จะบอกตัวเองให้ผ่อนคลายลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไรเงี้ย มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการที่จะสู้กับสมองลิงนี้ แต่มันกลับกลายเป็นการให้อาหารสมองลิงเนี้ยแล้วก็ทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้นไปอีกในระยะยาว อะไรทำนองเนี้ย คือเล่มเนี้ยเราว่าใครที่วิตกกังวลมากเกินเหตุ จนกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน อาจจะลองเปิดใจให้กับเล่มนี้ ตอนนี้เราอ่านไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งละแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังมาถอดให้ฟังสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกัน